รายการนี้เหมาะกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย เพราะแค่ใช้หัวใจในการรับชม อาจมีภาพที่ทำให้คุณต้องกรี๊ดจนบ้านแตกทางที่ดีควรชวนพ่อแม่มาดูด้วยกัน
안녕하세요
อ้าวโหกว่าจะมา
อุ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้
ใส่ก็ปิวเลย
โอ้โหมาเต็มเลยเนี่ยคุณผู้ชมรออยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ SeoulMaid ค่ะ
กับพวกเรานะครับผมวินครับ
เอิงค่ะ วันนี้นะคะรายการของเรานะคะ ก็จะมานำเสนอความคิดแล้วก็มุมมองเกี่ยวกับความเป็นเกาหลี
เกาหลีครับ
รู้ทัน
แน่นอนเห็นชุดก็รู้แล้ว
แต่ว่าอ๋อเหรอ แต่ว่านอกจากนั้นยังไม่พอนะ เรายังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับกระแสของเกาหลีมาฝากด้วย
ใช่ครับคุณผู้ชมทราบไหมว่าเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ดูเป็นเกาหลีหมดเลยใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเกาหลีเนี่ยเขามาในประเทศไทยได้อย่างไรรู้ไหม
เสื้อผ้าหรือเปล่า หรือว่าจะต้องเป็นซีรีส์
ก็ไม่แน่นะ ซีรีส์เหรอ
เพลงแน่เลย
เพลง
SHINee Super Junior ดงบังชิงกีจังกึนซอก
คุณผู้ชมครับเอาว่าปล่อยเอิงไปเพ้อก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีข่าวมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วครับไปดูกันเลยครับ
น่ารักอ่ะ
นนก็เกาหลี นี่ก็เกาหลี มองไปทางไหนก็มีแต่เกาหลีเกาหลี ไม่ต้องสงสัยกันเลยค่ะว่าทำไมเกาหลีถึงได้ fever ขนาดนี้ ก็รัฐบาลประเทศเกาหลีเนี่ยเขาถึงกับยอมลดภาษีให้กับภาคเอกชน ให้ผลิตผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว แต่ก็อย่างว่าเลยนะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ไม่ยอมน้อยหน้านะ เกาหลี fever กันสุดๆ เริ่มจากซีรีส์ Winter Love Song ที่ทำให้หนุ่มเบยองจุนโด่งดังทั่วเอเชียกันเลยทีเดียว ตามมาด้วย Full House สะดุดรักที่พักใจ เรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้หนุ่มเลนกับสาวซองเฮเคียว ดังเป็นพลุแตกเลยจ้า และที่สำคัญเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเดจังกึม จอมนางคู่วังหลวง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้คนไทยแห่ไปรับประทานกิมจิกันเป็นแถวๆเลยจ้า จากนั้นก็ตามติดมาด้วย ภาพยนตร์อีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น The Classic My Little Bit จับยายตัวจุ้นมาแต่งงานทำเอาสาวมุนกึนยองเนี่ยครองหัวใจแฟนๆชาวไทยได้อีกเยอะเลยค่ะ แต่เจ้ว่านะ นางจะจุ้นยังไง แต่หน้าตาน่ารักขนาดนี้เนี่ยหนุ่มๆก็คงยอมสยบกันเป็นแถวๆเลยเนอะ อ่ะมาตอกย้ำความดังกับกระแสเพลงของเกาหลี ซึ่งบ้านเรานักร้องบุกเบิกก็ต้องยกให้รุ่นพี่อย่างวงดงบังชิงกิเขาละจ้า ซึ่งคอนเสิร์ตดงบังชิงกิ Rising Sun Live in Bangkok มีผู้ชมมากถึง 10,000 คนเลยทีเดียวค่ะ และไหนจะมีซูเปอร์จูเนียร์เจ้าของเพลง Sorry Sorry หรือว่าจะเป็น Wonder Girls 5 หนุ่มชายนี่ 9 สาวจาก Girls' Generation Beat 2PM ที่มีสมาชิกหนุ่มไทยอย่างนิชคุณที่ทั้งหล่อทั้งล่ำโอ้ย
โอ้โหรัฐบาลของเขาเนี่ยคิดการไกลมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่
ขนาดเอิงนะยังเคยได้ยินมาเลยว่าคุณชินฮุนเทคประธานมูลนิธิเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าอุตสาหกรรมบันเทิงในเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครหรือว่าเพลงเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งเสริมการขายกลยุทธ์การตลาดภายนอกประเทศตั้งแต่แรกนะ
ฮะ ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เขาแค่แบบอยากแบบสร้างไอเดียใหม่ๆแล้วก็ทำให้มันดีถ้าเกิดว่าทำดีเนี่ยเขาเชื่อได้ว่ามันก็จะขายต่อไปได้เอง
นี่ขนาดไม่มีอะไรเลยนะครับอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยนะทั้งเอเชียก็ฝั่งตะวันตกเนี่ยเกาหลี fever มากๆเลยนะ
ใช่
อย่างวินเนี่ยนะถ้าใครบอกว่าร้านอาหารเกาหลีไหนอร่อยเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเจอกันหน้าร้านเป็นอย่างนี้เลย
มีหน้าเป็นอย่างนี้เลย
มือกลางเลยนะครับที่อยากไปกินเพราะอะไรรู้ไหมแดจังกึมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ๋อแดจังกึ
เออ ฮูลาลาลาฮูลา
ม เฮ้ยอะไรอ่ะ แต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าเราก็เคยดูเขาก็จะสอดแทรกพวกวัฒนธรรมความเป็นอยู่แล้วก็อาหารการกินใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วถ้าเป็นนี่นะซีรีส์เกาหลีรักกุ๊กกิ๊กวัยรุ่นนะดูแล้วก็อยากจะแต่งตัวสวยเหมือนเนี่ยดูแล้วก็เขิมเป็นไงเป็นไงวันนี้เห็นไหมเสื้อผ้าหน้าผมของเอิงสวยไหมคะ
เนี่ย มันก็สวยดีแต่มันดูเยอะๆไปไหมไม่ร้อนเหรอ
อะไรอะเอามากเลยเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใส่แบบนี้กันทั้งนั้นนะ
อ๋อโอเค อ่าก็ได้
โชยอะอารมณ์เสีย
เอาเป็นว่าตอนนี้นะวินว่าเราไปดูความคิดเห็นของวัยรุ่นสมัยนี้ดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับแฟชั่นเกาหลีกันบ้างครับไปดูกันเลย
ตามไปดูกันว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาคิดยังไงกับแฟชั่นเกาหลี
น่ารักดี
น่ารัก
น่ารัก แต่งตัวกระโปรงคนละสีเป็นเทรนด์ใหม่ชอบ
ถ้ามาแต่งในเมืองไทย
อากาศมันก็ร้อนใส่เยอะดูแบบประหลาดประหลาด
ต้องดูหุ่นด้วยดูสภาพอากาศด้วยถูกกาลเทศะก็คือโอเค
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เหรอเอาพัดทำไม บอกแล้วว่าเมืองไทยเมืองร้อนโถใส่อะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ
ก็มันอินเทรนด์อะ
นี่ดูดิ นี่อยู่สวนสัตว์ไหนคะเนี่ยดุสิตปะเนี่ยตายแล้วลายเนี่ยเอาว่าอันนี้ออกเหอะเนี่ย เออ เห็นไหมก็น่ารักนะคุณผู้ชมเนาะเห็นไหม
น่ารักเหรอ
แค่นี้ก็น่ารักแล้วใช่ไหมน่ารักอ่ะ
น่ารักอะคะ
พอจริงนะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะเพราะว่าเมืองไทยเมืองร้อนจริงๆนะ
ก็อยากจะสวยไงอยากจะสวยอะ
ใช่อยากสวยเหมือนกันนะไม่ใช่ละ
วินเคยดูนี่หรือเปล่า <laughs> You Are Beautiful เคยดูหรือเปล่า
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมโกมินัมเออสาวเทพนะใช่ไหม น่ารักอ่ะเห็นพูดว่าน่ารักอ่ะ
ใช่แล้ว เรื่องนี้นะยังทำให้หมูกระต่ายเนี่ยโด่งดังฮิตติดลมบนสุดๆเลยด้วย
หมูก็ตายตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
เนอะ
นี่ไง กระต่าย
ไหนหมูกระต่ายเออน่ารักอ่ะเออว่ะเออก็เท่เนาะเออใช้ได้ใช้ได้
อุ้ยมันหายไปไหนเนี่ย วินเห็นหมูกระต่ายเราไหมอ่ะ
อะไร ไม่เห็น ไม่มี
เสียงสูงด้วยอ่ะ
ไม่มี ไม่อยู่
ต้องเอาไปแน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปมันจะมียังไงกับปลาทู นี่
ชัดเลย นี่ไงหมูกระต่ายของเราเอาไปห้อยของตัวเองด้วยอ่ะนิสัยไม่ดี
อะไร ก็มันน่ารักอ่ะอยากได้บ้าง
เห็นไหมบอกแล้วอยากได้ก็ไปซื้อสิ
อืม อืมอืม
วินรู้หรือเปล่าว่าศิลปินเกาหลีเนี่ยแต่ละวงเนี่ยเขาก็มีสีที่แตกต่างกันไปด้วยนะ
อืม
แล้วแฟนคลับของแต่ละวงเนี่ยเขาก็ยังมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปด้วย
โอ้ไม่ธรรมดา
ศิลปินเกาหลีแต่ละวงเขาก็จะมีชื่อเรียกแฟนคลับเป็นของตัวเอง อย่างวงดงบังชิงกิก็เราดูที่คีย์บอร์ด T V F X Q เรียงเชื่อมกันเป็นดาวค้างคาว หรือแคสซิโอเปีย เขียวไปทั้งคอนเสิร์ตแบบนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นหนุ่มๆ SHINee ซึ่งเขาเรียกแฟนคลับของตัวเองว่า SHINee World ตบท้ายด้วยแฟนคลับของหนุ่มบิ๊กแบงที่เขาเรียกตัวเองว่า VIP หรือเป็นบุคคลสำคัญของหนุ่มๆบิ๊กแบงเขาละจ้า
โอ้โหนี่เพิ่งรู้เลยว่าชื่อแฟนคลับนั่งคิดเยอะกันขนาดนี้ด้วยนะ
แน่นอนสิคะเขาถึงเจาะตลาดได้ขนาดนี้นะคะ แล้ววินยังรู้ไหมคะว่าการที่เขาใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะมันยังเป็นการลดช่องว่างระหว่างศิลปินแล้วก็แฟนคลับลงไปได้อีกด้วย
อืม เออจริงเนาะเพราะว่ามีชื่อแฟนคลับเนี่ยเหมือนแบบว่าทำให้เราดูมีค่านะแฟนคลับดูมีค่าแล้วก็ศิลปินก็ขาดแฟนคลับไม่ได้
ใช่ค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างวงนี้เลยดีกว่าซูเปอร์จูเนียร์
อ่ะ
เขาก็มีชื่อเรียกแฟนคลับของเขานะคะโดยเขาจะเรียกว่าเอล
อืมที่หัวกลางปะ
อาจจะใช่ไม่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า
ไม่ใช่แล้ว
Elf เนี่ยนะคะมาจาก Everlasting Friend ค่ะหมายถึงว่าเป็นเพื่อน้กันตลอดไป
โอ คนลุกสู้เลยอ่ะ
แบบนี้จะไม่ให้รักได้ไงจริงไหม
เออเขาจะเข้าใจคิดมากเลยเนาะ
ใช่ไหมแล้ววินอยากรู้ไหมคะว่าทำไมแฟนคลับเนี่ยเขาถึงคลั่งศิลปินเกาหลีกันขนาดนี้
นั่นสิทำไมอ่ะ
ถ้าอยากดูนะคะไปดูกันเลยค่ะ
วิตายพ่อหนุ่มหน้าใสลีฮงกิแห่งวง FT Island มาเยือนเมืองไทยทำเอาสาวๆกรี๊ดกันคอแทบแตก ว้าวถือดอกไม้ช่อโตมาฝากใครคะเนี่ย เจชักอยากจะรู้แล้วสิว่าทำไมเขาชอบเกาหลีกันขนาดนี้เนี่ย
ชอบซีรีส์อะค่ะ ชอบเพราะว่าแบบพระเอกหล่อมาก
อยากเป็นนางเอก
คือหน้าตาดี
มีความสามารถ
เต้นเก่งแนวดี
น่ารักใสๆหล่อหุ่นดี
เห็นนี้จะคุยแล้วหิวข้าวไอ้ทองน่ารักมากร้องเพลงก็เก่งนี่แหละผู้ชายเด็กอุดมคติหนูเลยชอบมากชอบมากน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อื้อหืออื้อหือไอเรื่องหน้าตาดีเต้นเก่งแล้วก็ร้องเพลงเพราะเนี่ยเอิงเห็นด้วยมากๆเลยนะคะแล้วไม่ร้อยยังไง
วินว่าแนวเพลงเขาดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ sound ก็แปลกใหม่อีกด้วยนะรวมถึงท่าเต้นเนี่ยนะครับเรียกว่าเห็นแล้วอยากไปเรียนคอร์สเต้นเลยเนาะ
ใช่เราก็อยากไปเรียนเหมือนกันถ้าอย่างนั้นนะเราสองคนนะคะ
เออ เนาะ
ขอตัวไป search หาที่เรียนกันก่อนเลยดีกว่า
ไป
ไปแหละ วิน วินอยู่ไหนเนี่ยจะเข้ารายการแล้วนะเนี่ย
อยู่นี่โอ้
โอ๊ยตายแล้ว ไปทำอะไรมาเนี่ย
พอดีไปหาที่เรียนเต้นมามันเยอะมากเลยเรียกไม่ถูก
หาไม่ได้หรอ
เออ
หาไม่ได้ก็ไม่ต้องหา เพราะว่าเออนะจะมีที่เรียนแบบไม่เสียตังค์มานำเสนอด้วยแหละ
หึ
อยากรู้แล้วใช่ไหม
ไม่เสียตังค์เหรอ
ถ้าอยากรู้ไม่เสียตังค์ ถ้าอยากรู้ไปชมกันเลย
มะม่วงดูอะไรกันเนี่ย กรี๊ดเสียงดังเชียว ไหนตามไปดูหน่อยสิ คนเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ ที่แท้ก็น้องๆวง cover นี่เอง โอ้โห เต้นกันสุดฤทธิ์ไม่แพ้ศิลปินต้นฉบับเลยนะเนี่ย เต้นเก่งแบบนี้เจ๊ต้องไปทำความรู้จักซะแล้วสิ เด็กๆ แนะนำตัวกันหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเราแพนโดล่า cover Super Junior ค่ะ ทีว่าค่ะ cover วง 2NE1 ค่ะ cover ค่ะ
ว่าแต่ รวมตัวกันได้ยังไง เต้นมากี่ปีแล้ว ที่สำคัญเรียนเต้นกันที่ไหนจ๊ะเนี่ย
ชอบการเต้นเหมือนกัน มาแล้ว 5 ปี
แกะท่าเต้นจากศิลปิน
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปเสียเงินเรียน
โอ้โห นอกจากจะไม่เสียตังค์แล้ว ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เด็กสมัยนี้เขาช่างน่ารักกันจริงๆเลยเนอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนเต้นแบบไม่เสียตังค์แล้วก็ยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ครับผมเรียกว่าการชื่นชอบมีสตินะครับอย่างนี้ยกนิ้วให้เลย
ใช่แล้ว การที่เราจะเป็นแฟนคลับหรือว่าชื่นชอบศิลปินดารา หรือว่ายอมรับวัฒนธรรมประเทศอื่นเข้ามาเนี่ยนะคะ เราก็ต้องใช้สติแล้วก็เลือกแต่สิ่งที่ดีของเขาเนี่ยมาปรับใช้กับของบ้านเรา
ใช่ครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยก็ดีไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับผมเชื่อว่านะถ้าเรารักษาไว้นะครับรับรองว่านอกจาก K-pop J-pop แล้วยังมี T-pop อีกด้วยนะอนาคตไม่แน่
T-pop คืออะไร
ไทยป๊อปนั่นไงแม่ฟังดูไม่เลวนะฟังดูไม่เลวนะ
อ๋อ โอเค ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว เราจะลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักน่ารัก ที่ยืนยันกระแสของเกาหลีนะคะ ในบ้านเราค่ะ
ครับผมก็ไหนๆพูดเรื่องเกาหลีมาทั้งรายการแล้วนะแล้วก็ขอลาผู้ชมด้วยการไหว้อย่างไทยแล้วกันนะครับนั่นก็คือการยกมือขึ้นมารอยยิ้มแล้วก็พูดคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
Sing it with me now. 2010.
맘만 아파. 난 여기 있는데 너 때문에 내 마음은 가보니까 이제 내가 맞서줄게. Bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. 전 세계가 너를 주목해. Bring the boys out. 위풍도 당당하지. 뼛속부터 넌 원래 멋졌어. You know the girls. Bring the boys out.
이렇게 난 잊지 못하고.
Tell me, tell me, tell me 나를 사랑한다고 날 기다려왔다고. Tell me, tell me, tell me.